สวัสดีครับ ญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่ที่ แม่จุฬามณีที่วัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ มาแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็สองโมงกว่า มีคนมาขอโชคนะ ไม่รู้จุดธูปเทียน บอกกล่าวเจ้าแม่จุฬามณี ที่ให้โชคมาแล้วสี่งวดนะครับ นะฮะเป็นบรรยากาศ ไปเขาเขาความฝันอ่าเขาความฝันมือแรกนี่ก็ได้
อ้าว เฮ็ดไหนลูกหมอมมาบ่ สงกรานต์แล้วเพิ่นสิมา สงกรานต์พุ่นนะ
อ่าเอาหูจักกันบ่
อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง
อยู่บ้านไหนก็
บ้านน้องหว่า
โอ้บ้านน้องว่า
อันตะแบบเดียวเนี่ยมาบ่ค่ะ จ้ะ ตะแบบเดียวเพิ่นได้มาบ่ มา เออเออ เพิ่น
ไปแล้วไหไหไหอยู่ไส ไห
นี่ดินี่ดิ
อยู่ก็สิกลับเห็นเห็นโตหยังเอ้า
อันนี้สาม
สาม
อันนี้มันยังไงคือจัง
สี่ เหมือนสี่เหมือนสี่ซ้ายมือเออเหมือนสี่ห้า สี่อ่าขวามือขัดมาอีกห้า
ตัวนี้
แม่นบ่
แต่ว่าอันนี้สามข้างเล่น
สาม สี่ห้าเอ๊ะ อ่ะตัวหยังนี่
แต่ว่าผมเหลียวอยู่เบิ่งอยู่ไกลอันนี้ก็สามแหละเนาะ
สามอ่า
แต่ว่าอันนี้มันเป็นจั่งใดล่ะเป็นจั่งใดล่ะ
เดี๋ยวแต่ แต่เห็นหยัง
แต่ว่าอันนี้เป็นเจ็ดอยู่นี่
เจ็ดบ่
ครับผมว่าเป็นเจ็ด
อ๋อแต่มาเจ้าของมึงมันหาเนาะเออเหมือนเหมือนเหมือน
แต่ว่าสามถ้าเบิ่งอยู่ไกลๆมันก็สิเห็นชัดนะ
มันแล้วแต่เด้อนี่
คือจั่งตัวนี้นะเอาสามเป็นศูนย์สามนะเนาะ
เอา อ่าศูนย์สามตัวนี้มองไกลๆเป็นศูนย์สาม
เบิ่งไกลๆยังเห็นเป็นศูนย์สามบ่คักเลยแต่ว่ามันออกไปแล้วเนาะ
อืม ศูนย์สาม ออกไปแล้วบ่แน่ได้สามอ่าสามอาจจะสามศูนย์ก็ได้ หรือหรือออกตัวเก่าก็ได้แม่นบ่
แต่ว่าคันเบิ่งอยู่ไกลๆมันสิเห็นไปจั่งหนึ่งอะนะ
เอ อ
คันเรายืนเบิ่งอยู่ไกลๆ
เอาตัวมือหนึ่งเห็นตัวหยังเอาโอ้ยแดดฮ้อนแดดฮ้อน
แดดร้อน
ตัวหยังเอา
ตอนมื้อหนึ่งหั้นเห็น ข้างบนหั้นสาม
สาม
ลงมาหั้น คือจั่ง
เด็กหยัง
จั่งใดล่ะ
อืม
คือจั่งเลขหนึ่งไทยเลขหนึ่งไทยเลขหนึ่งอิหยังเกาะเลขหนึ่งไทยเนาะ
เลขหนึ่งไทย
แต่ว่าเลขสามมันเลขสามอาราบิก
อาราบิกอ่าเลขสามอาราบิกเลขหนึ่งไทย
ไทยแล้วก็อันนั้นเป็นเจ็ด
เจ็ด สาม
คือยังสาม หนึ่ง
สามหนึ่งเจ็ด
เจ็ด แต่ว่า
เห็นสามหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าเจ็ดนี่เป็นเลขอาราบิก
อืม
แต่ว่าหนึ่งน่ะเป็นหนึ่งไทย
อืม
หนึ่งเขียน
หนึ่งก็เป็นหนึ่งไทย
เอาเบิ่งไกลๆ แต่ว่าสายตาเนาะ
สายตาไผสายวันเด้อเอาแล้วแต่ไผจะเห็น
เออ
เมื่อสักครู่
กำลังก็สิกลับแล้วเด้นี่
หายจะหายแล้วได้หายแล้วนั่นหายบ่
หายแล้ว
หายแล้วเห็นบ่
เพราะว่ามันมันเปียกเด้เพราะว่าทำความสะอาดเด้
อ๋อ หายเริ่มหายแล้ว
เพราะว่าทำความสะอาด
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนาะ อยู่นี่ตำแหน่งนี้พอเห็นโอ้แดดฮ้อนแฮง
แดดร้อน
โอ้บ่อยบ่อย
ร้อนครับ
อืม เพื่อเสถียรมาเบิ่ง
แต่ยืนอยู่โดนๆเห็นหลายเลยเนี่ย
เนาะว่าจะว่าจังเถอะอยู่เดินๆก็เห็นหลายเอาไปเล่นหวยอย่างอื่น ก็แล้วกันหวยหานงฮานอยเนาะ
ว้ายได้ทุกอย่างแล้วบ่แน่เด้
เอ อ
ตั้งแต่บ่ายสามกว่าจนฮอด
อืม
สองทุ่มกว่าพุ่นแล้ว
เนาะ
ฮอดสี่ทุ่มพุ่นติ
อืม
แต่ที่แน่ๆสามเวลานี่ก็เป็นตะลุ่นอยู่เด้สามเวลา
เนาะ อืม
ห้าโมงสิบห้าห้าโมงครึ่งหกโมงสิบห้าหกโมงครึ่ง
ห้าโมง อืม อืม อืม
แล้วก็ ทุ่มสิบห้าแล้วก็ทุ่มครึ่ง
อืมอ่า
อันนี้อีหยังก็บ่รู้ล่ะคือสิฮู้กันอยู่เนาะ
เออ โอ้ ไปไป
โอ้แต่ว่าแดดฮ้อนฮ้อน
เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนล่ะครับจบคลิปเลยนะครับเด้อพี่น้องมือสักครู่นี้เห็นเสถียรเพิ่นเห็นเสถียรเห็น สามหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าได้ผมเห็นสามสี่ห้าแล้ว <laughs> ตอนแรกไอ้ตอนแรกได้ไอ้ตอนแรกน่ะ
ตอนแรกเห็นศูนย์สาม
เนี่ยเริ่มหายแล้ว ฮะ
ตอนแรกเห็นศูนย์สาม
อ๋อบ่ไอ้ศูนย์สามอยู่ข้างล่างเนาะ
มันมันออกไปแล้วแหละ
ศูนย์สามอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นศูนย์สามอยู่ตรงนี้นี่
เออนี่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 มองนี่เลยแหละ
แต่ว่าผมเห็นสี่ไอ้สามสี่ห้าอยู่ข้างบนตรงนี้เนี่ย แต่เฮานี่ตาเดียวกันเห็นศูนย์สามอยู่นี่นี่ชัดเจนมาก
ครับบางหันบางหันเปียกเด้
เออ เนาะ อันแม่จุฬาอยู่มานี่อยู่หม่องนี้นะครับเนี่ยเอาละตำแหน่งที่สวยมากว่างแล้วสวยงาม เอาขอแค่นี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องอุ้ยแดดฮ้อนหลายครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับผม